หลังจากกำหนดรายละเอียดลูกค้าแล้ว ฐานข้อมูลตัวถัดไปที่ต้องทำการกำหนด คือการกำหนดรายละเอียดผู้จำหน่าย เพื่อใช้ในการเปิดเอกสารระบบซื้อ แต่ก่อนอื่นที่จะทำการกำหนดรายละเอียดผู้จำหน่ายได้ จะต้องทำการกำหนดค่าเริ่มต้นเกี่ยวกับระบบซื้อและเจ้าหนี้ ให้เป็นไปตามธุรกิจที่ต้องการ เมนูที่ใช้ทำงาน ให้คลิกที่เมนูเริ่มระบบ ข้อ หนึ่ง กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ข้อ ห้า ระบบซื้อและเจ้าหนี้ ข้อ สอง รายละเอียดทั่วไป คุณสามารถคลิกที่คำสั่งแก้ไขข้อมูลด้านบน toolbar เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงค่า เริ่มจากข้อที่ หนึ่ง ค้นหาผู้จำหน่าย ในขณะที่คุณทำการเปิดเอกสารทางด้านระบบซื้อ คุณสามารถเลือกการค้นหาข้อมูลของผู้จำหน่ายได้ โดยเลือกได้ระหว่างการค้นหาตามรหัส และการค้นหาตามชื่อ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นการค้นหาตามชื่อ ซึ่งการกำหนดค่าเริ่มต้นตรงนี้ เวลาคุณเปิดเอกสาร คุณสามารถเปลี่ยนวิธีการค้นหาที่หน้าเอกสารได้อีกครั้งหนึ่ง ข้อ สอง เปลี่ยนชื่อสินค้าในบิลซื้อได้ บางกิจการต้องการเปลี่ยนชื่อสินค้าที่หน้าเอกสารซื้อ เพื่อให้แสดงออกเวลาสั่งพิมพ์ ให้คุณใส่เครื่องหมายถูก ถ้าต้องการให้แก้ไขชื่อสินค้าในบิลซื้อได้ แต่ถ้าไม่ต้องการก็ให้ปล่อยว่างไว้ เมื่อกำหนดค่าเรียบร้อยแล้วให้คลิกลงมาที่ข้อ สาม ปรับหน่วยนับซื้อและปรับตัวคูณได้ ถ้าในกิจการต้องการเปลี่ยนแปลงหน่วยนับของการซื้อแต่ละครั้งได้เอง ให้คุณกำหนดค่าโดยการใส่เครื่องหมายถูกด้านหน้า และถ้าคุณกำหนดว่าให้ปรับหน่วยซื้อได้ ปรับตัวคูณได้ ต้องกำหนดด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นจะทำให้อัตราหรือว่าสต็อกของคุณไม่ถูกต้อง เมื่อกำหนดค่าเรียบร้อยแล้วให้คลิกถัดมาข้อที่ สี่ วิธีการหักยอดใบลดหนี้ทับส่งคืน ในกรณีที่ได้รับใบลดหนี้จากผู้จำหน่าย ถ้าต้องการให้ยอดตามใบลดหนี้ไปหักจากยอดบิลซื้อที่อ้างถึง ให้คุณกำหนดเป็นหักจากใบรับทันที แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าใบลดหนี้ตัวนี้คุณต้องการให้แสดงในหน้าจอการจ่ายชำระหนี้ด้วย คุณต้องเลือกเป็นประเภทที่สอง คือเก็บไว้หักตอนจ่ายเงิน ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นเก็บไว้หักตอนจ่ายเงิน เมื่อกำหนดค่าเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่หัวข้อถัดมา ข้อ ห้า กำหนดช่วงวิเคราะห์อายุเจ้าหนี้ เป็นการกำหนดเรื่องของการวิเคราะห์ในการดูรายงาน โดยแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็นหนี้ที่เกินกำหนด สามารถกำหนดได้ สาม ช่วงด้วยกัน และหนี้ที่ยังไม่ครบกำหนด สามารถกำหนดได้ สอง ช่วง ซึ่งการกำหนดช่วงดังกล่าว ถึงเวลาที่คุณพิมพ์รายงาน คุณสามารถแก้ไขช่วงในการวิเคราะห์ได้อีกครั้งหนึ่ง ในที่นี้ขออนุญาตใช้เป็นค่าเดิมของตัวโปรแกรม ข้อสุดท้าย ห้ามแก้ไขใบสั่งซื้อในงวดที่ปิดแล้ว หมายถึงว่าถ้าคุณมีการสั่งล็อกงวด ปกติเอกสารใบสั่งซื้อจะเป็นเอกสารที่ไม่มีผลกับระบบบัญชี ดังนั้นใบสั่งซื้อจะยังสามารถแก้ไขได้อยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะทำการล็อกงวดแล้วก็ตาม ถ้าคุณต้องการกำหนดว่างวดใดก็ตามที่มีการล็อกแล้ว ไม่ต้องการให้แก้ไขเอกสารใบสั่งซื้อได้ ให้คุณทำการกำหนดค่าโดยการติ๊กถูกเข้าไปด้านหน้า เมื่อทำการกำหนดค่าเรียบร้อย ให้คุณทำการบันทึกค่าดังกล่าว โดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน จากนั้นให้คลิกตกลงเพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูล ให้คุณคลิกกากบาทด้านบนเพื่อทำการปิดหน้าจอของการกำหนดค่าเริ่มต้น ระบบซื้อและเจ้าหนี้ในเรื่องทั่วไป เมื่อทำการกำหนดค่าเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปของระบบซื้อและเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้ว หัวข้อถัดมาที่ต้องทำการกำหนดคือวิธีการจ่ายชำระหนี้ เมนูที่ใช้ทำงานให้คลิกที่เมนูเริ่มระบบ ข้อ หนึ่ง กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ข้อ ห้า ระบบซื้อและเจ้าหนี้ ข้อ สอง วิธีการจ่ายชำระหนี้ เมื่อช่วงแรกเราได้อธิบายแล้วว่าวิธีการรับและวิธีการจ่ายที่นอกเหนือจากเงินสด โปรแกรมแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน สำหรับในช่วงนี้เราจะขออธิบายวิธีการป้อนโดยละเอียด โดยเริ่มจากช่อง number เป็นการกำหนดลำดับที่ของวิธีการจ่าย สามารถกำหนดได้ สอง ตัวอักษรด้วยกัน ซึ่งสามารถรันต่อจากลำดับสุดท้ายที่โปรแกรมให้มา อย่างเช่นลำดับสุดท้ายที่โปรแกรมให้มาคือ ศูนย์สาม ถ้าต้องการเพิ่มใหม่ สามารถคลิกที่คำสั่งในการเพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar และรันลำดับต่อเป็น ศูนย์สี่ เมื่อกำหนดลำดับเรียบร้อยแล้ว ช่องถัดมา รหัส เป็นการกำหนดอักษรนำหน้าวิธีการจ่าย สามารถกำหนดได้ สอง ตัวอักษรด้วยกัน แต่ห้ามซ้ำกับรหัสที่มีอยู่แล้ว โดยเลือกกำหนดได้ระหว่างภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลข เมื่อกำหนดรหัสเรียบร้อยแล้ว ถัดมาคำอธิบายไทย เป็นการกำหนดว่าจะทำการจ่ายด้วยวิธีการใด ซึ่งสามารถนำ field ดังกล่าวไปแก้ไขเพื่อให้แสดงในแบบฟอร์มของใบจ่ายเงิน หรือรายงานที่ต้องการได้ ถัดมาเป็นคำอธิบายภาษาอังกฤษ จะใช้ในกรณีที่ใช้เมนูภาษาอังกฤษในการทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือกทำงานโดยเมนูภาษาอังกฤษ จะต้องทำการเปลี่ยนแปลงคำอธิบายภาษาอังกฤษให้เป็นไปตามค่าที่ต้องการ ถัดมาช่องเช็ค จะใช้ในกรณีที่ถ้าเป็นการจ่ายด้วยเช็คจ่ายล่วงหน้า หมายถึงเป็นการจ่ายที่ต้องรอผลตอบรับจากทางธนาคาร ให้กำหนดค่าช่องเช็คเป็นตัว Y ถัดมาช่องธนาคาร จะใช้ในกรณีที่ทำการจ่ายเงินโดยการโอนเงินระหว่างแบงก์กัน จะต้องทำการกำหนดเป็นรายละเอียดบัญชีเงินฝากที่ต้องการให้โปรแกรมตัดบัญชีให้อัตโนมัติ ถัดมาช่องเลขที่บัญชี เป็นการกำหนดเลขที่บัญชีที่ต้องการให้โปรแกรมนำไปบันทึกบัญชีในสมุดรายวันให้ อย่างเช่น ถ้าเป็นเช็คจ่ายล่วงหน้า ณ วันที่คุณจ่ายเช็ค คุณต้องการให้โปรแกรมลงบัญชีโดยเครดิตบัญชีอะไร คุณสามารถทำการแก้ไขเลขที่บัญชีได้โดยการคลิกที่แก้ไขข้อมูลด้านบน จากนั้นคลิกมาในช่องของเลขที่บัญชี และคลิกที่แว่นขยายด้านหลัง ให้คุณเลือกเลขที่บัญชีที่ต้องการจากผังบัญชี และคลิกตกลงด้านล่าง ส่วนถ้าเกิดเป็นผลต่างที่เกิดขึ้นจากการจ่ายชำระหนี้ คุณจะต้องทำการกำหนดช่องเกี่ยวกับเลขที่บัญชีให้เป็นไปตามที่ต้องการเช่นกัน เมื่อทำการกำหนดค่าเรียบร้อยแล้ว ให้คุณทำการเซฟข้อมูลโดยการคลิกที่แผ่นดิสก์ด้านบน และทำการคลิกปิดหน้าจอวิธีการจ่ายชำระหนี้